ม้เดียว 17,500 บาท เต็มๆครับดอกนี้ ได้ทั้งขึ้นทั้งล่อง แล้วก็มาอยู่กับความรู้อย่างแรกกันเลยทุกคน ถ้าเกิดว่าวันนี้ดูหลาย ๆ คลิปของผมแล้วจะเห็นได้ว่าผมจะมี indicator หรือว่าเครื่องมือที่ใช้คู่กับทั้งเทรนกลับตัวและก็เทรนไหล แต่วันนี้มาอยู่กับเทรนกลับตัวกัน ได้ยินเสียงใช่ไหม อันนี้คือเสียงของสัญญาณครับ ไปที่หน้าสัญญาณก่อนเลยก็ได้ อันนี้คือสัญญาณ 5 นาทีที่ทาง Sixy ทำขึ้นนะทุกคน เขาจะเรียกว่า Sixy Classic สัญญาณตัวนี้จะทำงานผ่านแท่ง 5 นาทีถัดไป เราจะเปลี่ยนจากการตั้งเวลา 1 นาทีแบบนี้เป็นตั้งเวลา 5 นาทีละ วิธีการกดก็เหมือนกับสัญญาณ 1 นาทีเลย ถ้าเกิดว่าเราจะกดในคู่เงินนี้ เราต้องเลือกไปที่คู่เงิน ใส่จำนวนเงิน ตั้งเวลาเป็น 5 นาทีถัดไปเสมอ แล้วรอกดซื้อลงตอนเหลือ 2 วินาทีสุดท้าย และดู indicator ที่ใช้คู่กับตัวนี้กัน เลือกไปที่เทรนแบบนี้แล้วก็ Bollinger Band ครับ เราใช้ค่าเริ่มต้นนะ อันนี้ผมจะเรียกว่า BB เปอร์เซ็นต์มาดูวิธีการใช้ก่อนเลย สมมติว่าคู่เงินของสัญญาณ 5 นาทีตัวนี้มา เราตั้ง time frame เป็น 5M แบบเนี้ยเราก็จะได้หน้าตรงกับหน้าสัญญาณถูกไหม และดูโฟกัสที่เส้นสีเขียวกับเส้นสีแดงก่อน เห็นไหมว่าเวลากราฟพุ่งไปชนเส้นสีเขียวแล้วจะหาทางกลับตัวลงมาลองดูจากอดีตก็ได้ เมื่อทะลุเส้นก็จะหาทางกลับตัวลงมา มันจะกลับตัวมาวิ่งอยู่ในกรอบเสมอครับในเรื่องของ Bollinger Band ตัวนี้นะ แต่ว่าวิธีการที่ผมจะใช้ BB ตัวนี้นะ ผมจะเช็ค 5 นาที 10 นาที และก็ 15 นาทีครับ ให้แตะเส้นสีเขียวหรือเส้นสีแดง แล้วเราจะหาจังหวะกดซื้อลงตามสัญญาณกันในคู่เงินนั้น
กดไปดูต่อในคลิปเต็มด้านล่างนะทุกคน ส่วนใครมีข้อสงสัยหรือกำลังหาห้องเรียนฟรีๆอยู่ สแกนเข้ากลุ่มมาเพื่อขอห้องเรียนแล้วก็สัญญาณฟรีไปใช้ได้เลย